มันหลับบ่
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องมิวนะคะ
เอาเนื้อใส่ภาษา ใส่ เนี่ย
อยู่กับ
เอาใส่ผักอันนี้ด้วยนะภาษา
อ๋อโอ้ก๋วยเตี๋ยวบกนะฮะทุกคน
นี่ต้องใส่ผักพวกนี้ด้วย มันจะได้เป็นก๋วยเตี๋ยว
เออ
นี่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 
กินแต่ผักซี
อืม
ผักซี่
อ้าวนี่
กินผักซี
สี่
ผักซี่
สี่
สลัดสลัดก็ใส่เข้าไปนั่นแหละ
เอา
อืม
ที่จริงมันต้องมีถั่วงอก
ใครไปเข้าห้องน้ำไปเอิ้นป้อมหน่อย
นี่นะ
สี่อันนี้ของเรา อันนี้ถั่ว
เอาไปให้เฟิร์นไหม
เอออันนี้ของเฟิร์น
จะเอา
ไปกล้าสั่งพี่แอลกลัวพี่แอลไม่สั่ง
เห็นบ่ประดาของข่อยนะ
นี่ไง
เห็นภาษาเห็น
สายของเราชอบมากเลย
ใส่ถั่วบอก
ของเรานี่ชอบมากเลยถั่ว
ไม่ใส่ไม่กินแต่กระเทียมใช่ไหม
นางลงนางลงบังกล้อง
ใช่แล้วค่ะ อืมสุดยอดเลย
ไม่รู้เนาะนึกว่ากระ
อืม
เอากินกิน
ถั่วก็ไม่ได้
มาย่า
มันมีของใครบ้าง
อืมนี่ไงเรามีน้ำจิ้มมา
ครบทุกคน
อยู่เนาะ
อืม
ทุกคนของค่อยใส่ช้อนแล้ว
ครบทุกคนคนละถ้วย นั่นไว้
มาที่ตั้งใหม่
หาที่ไหนไม่ได้แต่ถ้วย20 บาทนี่
อืม
ถ้วย20 บาทผักมาเป็นกะละมังนี่หาที่ไหนได
หาที่ไหนไม่ได้
้
อ้าโทรหานางปอมไม่รับโทรศัพท์มัน
เอามุมใดล่ะ
อืม
เห็นแต่แอนผู้เดียวเต็มหน้าจอเลย
บอกโอ้
ของค่อยไม่บางย่านะเพราะว่าค่อยเตี้ยลง
แซ่บ อันนี้น้ำจิ้มที่ยูโรนะคะทำไว้ให้
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
มาคุณยูโร มา
ยังเหลืออยู่
กินไปเรื่อยๆเรา
คอยสิออกอยู่ได้เจ้าเขามาหยังคอยสิออก
เอาไปหยังเอาไปปุ๊อ้าย
อืม
บ่แล้วเขาไม่ให้ได้ชม
โทรหาป้อมมาเอาเสื้อมาน้ำมา
โอ้ไปอยากนั่งไกลพัก โอ้ใช่เอามาให้เนี่ยเขาซ่อมปะอันนั้นย่าเราบ่ให้คอยออก
แมน เอาซ่อมมาแน่นะพี่ภาษาประดาอยู่หลังตู้เย็น
หน่อย ผู้ใดเข้า
อืม
หลังตู้
และออกบ่ได้แล้ว
คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า
เออเอาส้มมา
นะถุงซ่อมนะ
อันนี้เรือของไอ้ป้อมกับของไอ้เสือแมันบ่
ส้มส้มนั่นนะ
พลาสติกนะเฮ้ย
พลาสติกนะเฮ้ย
อันนี้เรือของไอ้เสือกับของ
เออ
นาง
อันนั้น
เลยยา
ป้อม นะเรือโห
นั่นไงถุงใหญ่เบ้อเริ่มอยู่บนตู้
น่าบ่เห็นเขาเลยล่ะนักเรียนคอยนะ
โอ้ยมันหลงโพดเลย
เจอคู่กับเจอแต่ไม่เดียวเนาะหัว สมองเบลอเบิดแล้วล่ะ
ผักอยู่ตรงกลาง
ขนาดเรียนมือเดียวได้นี่
อ้าวป้อมไม่รับโทรศัพท์บาทนี่
ต้องไปใส่เนาะบ่ปะโทรศัพท์ไว้ใส่เนาะ
อืม
หอมนะคะ
อืม
มาค่ะ หอมน่ากินมากๆ
สรุปอวสานตำบักหุ่งเลย
<laughs>
ก็จะต้องปิดท้ายรายการด้วยข้าวเหนียวนะ
อ้าว
พระเจ้านะ
ใบอันนี้เบิดแล้วเหรอ
ฮะผักมาหยุมมา
พริกเอาไหม
หยุมผักมาเยอะๆสลัด
ดูเราทำน้ำเราก็ทำไปเยอะเลยนะเนี่ย
โหระพา
อยากได้อะไรหยิบเอา
อืม อ้าว
20 บาทผักมาเป็นกะละมัง FC จ้ะ
หอบเข้าหอบออก
โอ้โห นี่
คนน่ะ
นี่
โอ้
อืม
เอาให้มันย่ำขาดนะจ๊ะ
ใส่ผักเยอะๆฮะ
เออ ไอ้มันย่ำไม่ขาดนะ
ขาดแน่นอน
อืม
ใส่ลงไป
เนี่ยไอ้นี่ใช่ประกาศแก้วสีทิพย์นะ
อืม
เฮ้อ
อืม
อากาศอะไรเนี่ย
พริกป่นจักหน่อย
ไม่ใช่
มันหมดนะ
อากาศแก้วสีทิพย์อยู่ในกะละมังยังไม่ออกมา
ไหนว่าปลาอยู่ไหน
เอามาใหม่
ไปสิเลย
ออกมาเห็นยังล่ะ
กะละมังใด
สีขาวแล้วนะกะละมัง
อืม อร่อยมาก
โอ้ยกินนี่กับข้าวเหนียว เอามาปนกันเถอะ
อ่ะลองเบิงลองเบิงพี่น้องอ่ะ
แกงเลยย่าแกง
อืม
เอาไป
นกไปใช่เลย
แกงเลยอร่อยมากเลย
เบิงพี่น้อง
อ่า
อืมกินกับแตง
กินให้เบิงนี่ กำไว้กำไว้พี่น้องกินคือเขากินนั่นล่ะ
คือกินพัดคือกินพัดซีอิ๊วนี่
กินแบบไหน
เนาะหอมหอมเนาะ
ลืมถั่วงอก ที่จริงพี่ยูโรบอกว่าใส่ถั่วงอกเมื่อ
เขาไม่ได้ซื้อถั่วงอก
อ้าวคือบ่ใส่พริก
หน้าก่อนกิน
อืม
ป่นค่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวลองชิมเบิ่งก่อน
ต้องกินเผ็ดแล้ว
มาพี่ฝนก็ได้
เพิ่นใส่ให้เลยเด้ถั่ว
อ้าวบัดนี้รูปแล้วป้อมมามาบัดนี้
ก๋วยเตี๋ยวบกพี่น้องก๋วยเตี๋ยวบกก๋วยเตี๋ยวบก
ปะโทรศัพท์ไปใส่เนาะ
จะสิได้กินเนาะเขาจนอิ่มล่ะ
บ่ง่าย เอาไว้ตัวนู้น ก็เล่นพี่คอยขับรถถลาย
ลูกเลยได้บางหนึ่งค่ะ
แกบอกถ้าไม่มีถั่วคั่วก็ไม่อร่อย ใช่
ต้องมีถั่วเนาะ
<laughs> เต็มปากตูลู
เว้าบ่ได้บัด
นักเรียนโห
อืม
เว้าบ่ได้บัด
เมื่อกี้ยังว่าแว่ๆอยู่
อุดไว้
อ้าวตายหัวปัดที่คอตายบาดเหนียว เอ้าเมื่อกี้นี่ยังว่าวือๆอยู่เอ้าช่วยที่มันเอ้า หูเต็มกำมือยันแต่บ่ทัน
ยำบ่ได้ อืม
โอ้นักเรียนคอยนี่เบิดทุกอย่าง คำว่าเรียนกับที่หนึ่ง
อืม
คำว่ากินกับที่หนึ่ง
เต็มกะละมัง มือกับพอกำมือไอ้ในถ้วยกับพอถ้วย
บ้านเนี่ย
คอยละปวดหัว
คุณครูหัวจะปวดเอง
อย่าเพิ่งเห็นเขากินในคลิป
ในปากก็โละไว้ ในมือกับก
เห็นเขากินในคลิปอะไร
เออเดี๋ยวเรากลับมาว่าต้องละโทษดอก
จานเพน
จัง
บ่ต้องละโทษดอกเดี๋ยวเรากลับมา
กินให้คุ้ม ไม่อยากมาให้คาเฟ่ไม่มาถ่ายคลิปด้วย ถ่ายคลิปนี่นะส่องมุนโอม ส่องอัน
ำไทเกอร์
ไทเกอร์โอมนะอยากให้มันมาถ่ายคลิปเรื่องของ
อืม
ขอบคุณคุณยูโรเด้อก๋วยเตี๋ยว
เรื่องนะ
เราย่างมาแล้วเราออกมาถือโทรศัพท์มา
บกยังกินได้อีกเด้อ
ค่อยๆบอกแล้วให้ถือโทรศัพท์มาทุกเทื่อ
นี่แหละตอนนั้นไทเกอร์โอมมาถ่าย
โทรศัพท์บ่มีเว้ย
กูจะ
ถ้ามีดีถ่ายเครื่องนึง
ยา ไอ้มือก็กำนี่ไอ้ปากก็
อร่อยมาก
ในถ้วยก็เต็ม
จะได้กับคาค่ายอีกอ่ะที่พาละคืนนะ
ยำบ่ได้ก็กินในปากเลย
อืม
อย่าว่าอย่าว่า
อืม มา คือ มากินก๋วยเตี๋ยว เสร็จแล้วเอากล้องมาถ่ายคลิปด้วย
อ
โอ้เห็นหนังสือ
ื ม
อาจารย์เสืออยู่พุ่นบ่ อ๋อ ไม่เป็นไรจะไม่เป็นไร
เขาจะพากินของเขา
จ้าจ้าจ้าไว้ให้อยู่ อืมอาจารย์เสือหอดพุ่นละเด้อเฮ้ย
ว่าแต่เรานอนกิน
อืม
คลิปนั้นแล้วยังไม่ทันลงไง คลิปแม่เรามาขายผัก
อืมกำลังหาทำอยู่
มันกินเหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอด มันกินเหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอด
เอา
คอยทำน้ำจิ้มเหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดมัน
บ่
เออ
อ๋อ ข้าไม่ได้เคยได้กินนะก๋วยเตี๋ยวหลอด แล้วเห็นแต่คุณยูโรบอกว่าก๋วยเตี๋ยวบกก๋วยเตี๋ยวบก กินแล้วก็ติดใจเลยก๋วยเตี๋ยวบก
อืม
อร่อยเนาะ
ไม่หาพริกอยู่ไม่เห็น
นี่ไง
ต้องกินกับเส้นใหญ่นี่แหละ
ไหน
โพดโพดโพด
นะ
โอ้มันอยู่ใกล้ตา
อืม
เนี่ยพริกอ่ะ
เราบ่เห็นกัน
พริกอยู่ใกล้ตาเกินไปเนาะ
อืม
อาม่าทำไมพักมันอีกกันล่ำมั่งทำไม ค่อยล้างมันไม่ฟัง อืม
กะละมังนั้นก็เข้ากับกินเบิดอยู่บ่
กินเลย พักไม่ได้ซื้อ
ผักเราปลูกเองมัน
ผักปลูกเองไม่ได้ซื้อกินโลดเนี่ย นี่เราพักอันที่รักส่งมาพักอันพักเพื่อพักเพื่อเลย
อืม
ผักเพิ่มแบบนี้ ผักอะไร
ราคาขาวน้อยบอก
ผักอะไรนะ
มะแมน
ผักกาดขาวสี่พริกอ่ะ
ผักกาดขาวสีทิศวะสั้น
อืม
บอก
ผักข่อยยังบ่ฮู้ว่าผักอีหยังมาจากญี่ปุ่นพุ่นน่ะได้เลี้ยงสองต้น
บอก
เม็ดมันใหญ่ๆเลยยายพี่
อยากจะเบิ่งกล้องข่อยแล้วมันได้บ่
บอก
อืม
แต่หน้าจอ
อืม
แล้วมันตะกุนเนี่ยก็ประกาศขาว
ต้นมันขาวๆดอก
แต่มันไม่ห่อเนาะ
อืม ใหญ่ไปเลยแต่ภาษาเลย
เขาก็ว่าสิกินให้มันคือเขาอะนะ
กินแบบแซ่บนะบ่
อืม
เขาเที่ยวฟันเขาก็ฟันจริงเลย
แต่ว่าฟันเขาแข็งแรง เห็นบอกเขาลวกผักบุ้งมาเป็นกำเหรอ
อืมอืม
พักกันเนี่ยค่ะเป็นกรรมดิ
อืม ลวกผักกันจอง
มาถ้าเจ้ากินผักอันนี้นะจะอันนี้เลยมันกรอบ
อืม
ผักกาดมันกรอบ ที่กินเนี่ย
กินน้อยๆผักเยอะ
อืม
อืม
ที่หนาวอีกแล้วบ้างเนี่ย
อันนี้ ผักหญ้าชินั่นเนี่ย
อืม
ฮะ ลองดู
ๆ
อืม
มาแม่
อืม อร่อย แซ่บแซ่บ หอมก็หอม
มา
อืม
เพิ่งกินข้างเดียวไม่ทันได้กินสองข้างอะรออยู่
อืม
อาจารย์ใหญ่
อืมแซ่บแล้วยาชิมันหอม
ถ้าก็ลงมือเดียวสิ
อืมกำลังลงมือเดียว
มันมาจืดคือผักเขา
จำยัง อืม
ทางห้ามันหอมได้
หอมเพราะว่าเราใส่ ไม่มีอะไรนะ
มันหอมปุ๋ย
อ่า
มันนัวปุ๋ย
มีขาว่างไหมให้ป้อมใส่ด้วย
อืม
นัวเพียง
เพราะป้าสั่งมาขาน้อยหนึ่ง
นัวเพีย
<laughs> น้อยๆบ่
<laughs>
มันเลยไม่เป็น
มันตั้งสูงไม่ได้ไง
อืม
แต่แบบถ่ายคนเดียวอะไรเงี้ยได้อยู่
ขากล้องคนเดียวคนเดียวขากล้องลุงนะอืม
ขาไอ้เสือ
ไม่ใช่ไหม
ขาไอ้
หรือ
อันนั้นขา
เสือ
พาไปบ่เนาะ
ค่อย
เนาะขากล้องลุงสีแดงเนาะของลุงนะเนาะ
อัน นั้น อันนั้นปิงถือไม่ไหวมันหนัก แล้วขาสีแดงไปไหนแล้ว
เออขาสีแดงนะขาลุง
นั่นแหละไปไหนแล้ว
ออฟฟิศ
ก็เห็นคนปุ๊ไอ้เมียไปเที่ยวออฟฟิศอืม
ก็ไปไลฟ์สดไง
ร้านกาแฟ
เออวันนั้นเอาไปไลฟ์สดนี่
ป้าเอาไปออฟฟิศแล้ว
อือ อันนั้นได้อยู่ถ้าอย่างนั้นนะ
มามา
ไหนขากล้อง
มีแต่ขาน้อย
นั่นเอาคานั่นนะคาน้ำมันนะ
ขากล้องที่ป้าแตนสั่งมามันน้อยเนาะ
ป้อม
มันไม่สูงไง
อืม มีกับข้าวด้วยเหรอ
มันตั้ง
มัน
มา
ถ้ามัน
ตั้งไว้
ตัวหนัก
ตั้งแล้วมองกินข้าวไม่เห็น
บนโต๊ะอ่ะนะ มันตั้ง
ถ้าตั้งบนโต๊ะถ่ายคนเดียวได้อยู่
ใช่ต้องตั้งบนโต๊ะค่ะคนเดียว
เส้นก็นุ่มๆอร่อยมาก
นะไม่รู้ว่าป้าแตนสั่งผิดหรือว่าเขาส่งผิดไม่รู้
นั่นนะขากล้องเสือนะ
แอนสั่ง ก็เลยเป็นแอนสั่ง
ให้เอ็นตั้ง
ป้าต้องสั่งใบสั่ง
แอดมินป้อมก็เลยต้องมาหาขาข้างหน้าเอานะฮะ
อืมนั่นแหละ
ขอขาหน่อยนะคะ
อร่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ผักยาที่อร่อยมาก
สวัสดี
เสือ
เดี๋ยวนี่ของข่อยก็เอา
ทุกท่านที่รับชมเสือ
เสือ
มาใส่แม่นี่
พาไปนะครับ
ไหน
ป้อม
อร่อยมากเลยก๋วยเตี๋ยวบก
ย่าเสร็จแล้ว
นี่เราทำน้ำเองทำน้ำก๋วยเตี๋ยวหลอด
หรือว่าจะเอาไปฝั่งนู้นก็เอาไป
นี่ไง อร่อยมาก
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะครับ
เยี่ยม
นะ
คลิปที่4ของวันอังคาร
โอ้ผักนี้แซ่บๆ
ฝากชม 1-3 ย้อนหลังให้สักหนึ่งคลิปนะครับ
ใส่ยังไงล่ะ
อืม
ใส่ยังไง
เดี๋ยวจะบอกวิธีใส่
ถึงขนาดต้องยกซดเลย
ของพี่มันใส่ง่ายเพราะว่ามันใช้ตัวล็อก
มาสอน ผู้ใหญ่
มันจะหมุนอย่างนี้ออก แล้วก็ใส่ลงไป ระวังอย่าให้มันโดน นี้พอแล้ว ตอนตั้ง ถ้าเราหาจังหวะมันไม่ดีมันก็จะหลุดออกจากตรงนี้ จะเห็นว่ามันมีตัวล็อกเห็นไหม
เราใช้ส้อม มันจะเหลือน้ำเพราะฉะนั้น
มันจะล็อกของมันอยู่
เรายกได้เลยค่ะ
แล้วก็หมุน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 
ก๋วยเตี๋ยวหลอดก็มีเนาะ
ปึ๊บมันแน่นแล้วอันนี้คือมั่นใจว่าไม่หลุดแน่
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย ไม่ต้องห่อก็ได้ย่า
บอก
ไปตั้งมุมนู้นก็ได้เขาอิ่มกันหลายคนแล้ว
ไม่ต้องห่อเลย ใส่อย่างนี้แหละ กิน
ไป
อืม
แบบนี้เลย
ตั้งมุมแม่ดาแล้วไปนั่งตรงข้างพี่ปุ๊ข้างน้องปุ๊
อืม
น้ำน่าจะโอเคแล้วเนาะ
อืม
คลุกคลิกคลุกคลิกเนาะ ไม่ต้องเอาน้ำเพิ่มหน่อย
มามาอย่าเข้าเฟรมนะ
แล้วก็ฝากช่อง
ไปเอา
ไทเกอร์โอมด้วยนะครับ
อย่าเข้าเฟรมนะนี่เอา
มา
ผมนะฮะ
เอาเอา
เอาใครเข้าเฟรมแล้วมา
วันนี้ไทเกอร์โอมก็ลงไปแล้วหนึ่งชุด
เอา
ให้เขาตักน้ำก่อน
หนึ่งคลิปนะฮะเมื่อกี้
อืม
ครูเสือก็ไปสอนลงคลิปแล้วนะครับแต่ว่า
อืม
พอ
ไม่ได้ถ่ายคลิปนะฮะเพราะว่า
อืมพ่ออ
เดือนนี้พี่เสือทะลุเป้าแล้วก็ไม่ค่อยหิวคลิปเท่าไหร่นะ
อีกแล้วเอออีหลี
เออ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราออก
อ้างแต่สวอยู่นี่ละ
ทะลุไปตั้งแต่วันที่10แล้ว
ตั้งแต่ก่อนเดินทางแล้วใช่ไหม
อืม
ตั้งแต่วันบวงสรวงแล้วยอดทะลุเป้าอ่ะ
จะบอกว่าทะลุเป้าแล้วงานนี้ไม่ต้องถ่ายคลิปอะไร
อืม ได้จำได้ก็เอาบอก
อร่อยมากเลยนะคะ FC
ยังไม่กินดาด้าเด้อยังไม่ผ่านเด้
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เป็นโบนัสถือว่าเป็นโบนัสประจำปีละ
อ อ๋อ มามา
ขอบคุณที่
อ่ะบ้าม
ดูคลิปให้กำลัง
ตักน้ำราด
ตักน้ำราดว่าใส่ผัก
ใจแล้วก็ติดตามนะครับ
ใส่ผักเริ่ม
เมนูวันนี้เขาบอกว่ามีก๋วยเตี๋ยวบกสูตรนี้มาจาก
จะใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม
ขอนแก่น
โอ้
อินแปง
อินแปงเนาะ
ใส่เยอะมันจะเค็ม
เยอรมัน
อินแปงสู่เยอรมัน
แล้วเจ้าของสูตรตอนนี้อยู่ที่ไหนเนาะ
ขอนแก่น
ยังไม่ถึงเยอรมันบอก
อย่าง
ยังไม่ถึงเยอรมันอยู่ไหน
เมื่อวานเห็นทำกับข้าวกินอยู่
ไปนั่งข้างปุ๊ก็ได้พี่จะนั่งข้างป้าสาป่ะ
ยังมีภารกิจ
ฝากให้มันหมด
ต้องมีอุปกรณ์อะไรด้วยไหม
ต่อนะ ก็มีแค่ช้อน
มีแค่ช้อนกินได้เลย
ผักก็ทางกะละมัง
ให้มันหมดแบบภาษา
แล้วก็กินผักไปเลยหนึ่งกะละมัง
หรือเราไปซื้อที่บานอนรถเนาะปุ๊บเนาะ นะไม่ตามมันไปซื้อห้ำนะ
เอาอะไรเดี๋ยวนี้ เงินเขาก็เอาให้ละ
ลืม ไปซื้อห้ำลืม
ไป ไป
ถ้าเขาได้คลิปตำนานสักหน่อยจะก่อน
เอาขอกระสิลุกนี่แม่ข่อยเบิดแล้ว ข่อยเขาเฟรมเขาแล้ว
แล้วก็ฝากแอดมินป้อมด้วยอย่าลืมเช็ดกล้องด้วยเนาะ มันจะมัว เราต้องเช็ดกล้อง
ป้อม
ตอนถ่ายคลิปเราเช็ดนิดนึง
อืม
เพราะว่าซัมซุงมันจะเป็นตระกูลที่กล้องมัวไว
อาจารย์มันเสือต้องบอก ทุกขั้นตอนอาจารย์
นี่มันก็จะใสแบบนี้
อืม
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณคุณยูโรนะคะ
ยังทำได้อีก10 รอบ
ได้อีก10 รอบ
น้ำนี่เหรอ
ใช่
แมน
อืม
เข้าข้างในบอกปะเนี่ย
อืม ใช้เส้นใหญ่ใช่ไหม
ใช่ ซื้อเส้นใหญ่มาโลนึงพอดีคนเป๊ะ น้ำค่อยหรือน้ำใคร น้ำพี่เสือบอก
น้ำก้อย
ก็ยังไม่ได้เอาน้ำมา
น้ำค่อยไปไหนหมดแล้วเหรอ
จากตรงนี้เหรอ
น้ำค่อยที่ค่อยกิน
อ๋อ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ
ค่อยอบนี่